ดีจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแจกสูตรแกงไก่คั่วหน่อไม้กันจ้า ขอบอกเลยสูตรนี้ทำง่ายอยู่ต่างประเทศก็กินได้จ้า วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็มีดังต่อไปนี้เลย กระเทียม สี่ กรัม หอมแดง สอง กรัม ข่า สอง กรัม ตะไคร้ สาม ต้น มะกรูด หนึ่ง ลูก จะเอาแค่ผิวของมันนะจ๊ะ พริกแดงหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ กะปิ สาม กรัม นำวัตถุดิบทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะ ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วตอนเราโขลกมันจะได้โขลกได้ง่ายๆ โอเค ตอนนี้เริ่มจากตะไคร้ ข่า แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่เกลือจะทำให้โขลกง่ายนะจ๊ะ โขลกให้แหลกเลย พอโขลกแหลกดีแล้วค่อยใส่กระเทียม แล้วก็พริกแดง ผิวมะกรูด แล้วก็โขลกให้แหลกเลยจ้ะ พอแหลกดีแล้วค่อยใส่หอมแดง ลงไปโขลกเลยนะจ๊ะ หอมแดงมันจะโขลกสุดท้ายเพราะว่ามันจะหนืดนะ พอโขลกดีแล้วเราค่อยใส่กะปิ ถ้าใครมีขมิ้นสดก็ใช้ขมิ้นสดนะจ๊ะ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรใช้ขมิ้นผง หนึ่งช้อนชา แล้วก็โขลกให้ แหลกเลยจ้ะ โขลกให้มันสม่ำเสมอเลย พริกแกงใต้ก็เป็นอันเสร็จ และที่ขาดไม่ได้ก็คือหน่อไม้ดองจ้า หน่อไม้ดองแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ ชิมนิดนึงก่อน ถ้าเกิดมันเค็ม เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเกิดมันเปรี้ยวเกินไปค่อย เอามาต้มหรือเอามาแช่น้ำนะจ๊ะ วิธีแช่น้ำของเจสซี่ก็คือหั่นเป็นชิ้นบางๆก่อนเลย แบบนี้ จะบางแค่ไหนก็แล้วแต่ใจนะจ๊ะ แต่เจสซี่ชอบบางหน่อยๆ เพราะว่ามันจะดูเยอะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปแช่น้ำเลยจ้ะ แช่น้ำ สิบห้า นาทีก็พอ เพราะว่าอันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวสักเท่าไหร่ แช่ สิบห้า นาทีก็ใช้ได้แล้ว และวัตถุดิบอื่นที่เจสซี่เตรียมก็มี พริกแดงซอย กับใบมะกรูดจ้ะ นี่ใบมะกรูดต้องฉีกก่อนนะ รสชาติหรือกลิ่นมันถึงจะออก แล้วก็นางเอกของเราก็คือน่องไก่ติดสะโพกจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำแบบนี้ เราก็มาลงมือกันเลยจ้ะ ในกระทะเทกะทิลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใส่ พริกแกงใต้ สองช้อนโต๊ะ เปิดไฟเลย ผัดให้พริกแกงใต้ของเราแตกมันเลยจ้ะ นี่ผัดให้แตกมันเลยนะ พอแตกมันแล้วเราค่อยใส่เนื้อไก่ลงไป ผัดเนื้อไก่กับพริกแกงใต้กับกะทิของเราให้เข้ากันเลยจ้ะ ผัดให้เข้ากันก็พอ หลังจากนั้นก็เติมน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร เติมใส่ครกที่เราเมื่อกี้โขลกพริกแกงใต้นะ นี่ น้ำล้างครกเนี่ยแหละขอบอกเลยอร่อยสุดๆ แล้วก็ตามมาด้วยกะทิอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตอนนี้ก็เปิดไฟค่อยๆ รอจนน้ำเดือดเลยนะ โอเค พอน้ำเดือดแล้วใส่น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่หน่อไม้ลงไปได้เลยจ้ะ แล้วก็ต้มมันเลยประมาณ สามสิบ นาทีใช้ไฟกลางหรือไฟอ่อนนะจ๊ะ ต้มจนไก่ของเราสุกดีเลย พอ สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วค่อยใส่ใบมะกรูดลงไป ตามมาด้วยพริกแดง จะเยอะจะน้อยก็แล้วแต่ใจนะจ๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณ หนึ่ง นาที พอเข้ากันดีแล้วเราค่อยใส่กะทิลงไปอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จ้ะ กะทินี้ใส่ทีหลังเพื่อจะทำให้แกงของเราดูฉ่ำดูหวานกว่าเดิมนะจ๊ะ จริงๆเพื่อสีสันนั่นแหละ ถ้าใครไม่มีไม่ใส่เลยก็ได้นะ หลังจากนั้นขั้นตอนนี้เลยสำคัญ ปิดไฟแล้วก็บีบมะนาวลงไปครึ่งซีกจ้ะ ถ้าใครอยากเปรี้ยวกว่านี้ก็บีบเยอะเลย ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ผัดคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เคล็ดลับเลยนะ แค่นี้เมนูง่ายๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จัดจานเติมข้าวได้เลยจ้า รับรองมื้อนี้ไม่ต้องลดความอ้วนแล้ว อร่อยมากเลยขอบอก